เบิ่งพี่น้อง ผักคะน้ายายอ่อนงามบ่จ้ะ งามงามเบิ่งแหน่จ้า เนี่ย สวยมากเลยค่ะ จะมีหนอนมากินเด้อ เบิ่งแหน่จ้า สวยสวยนะ มันถืกฝนแล้วก็แดด มื้อนี้แดดคักนี่ ปลูกใส่กระถางพี่น้องนะ ผักคะน้า เนี่ยต้นหอม ต้นหอมงามงาม เห็นบ่จ้ะ นะ ต้นหอมสวยมากเลย อัปเดต อัปเดตสวนจ้ะนั่น ผักสลัดก็ยังงามคือเก่าอยู่ ยายอ่อนเก็บแต่ใบข้างล่างมันกินพี่น้อง มันก็ได้กินโดน เห็นบ่จ้า สวยมากเลยนี่ มึงเห็นบ่ ผักสลัดพี่น้อง งามงาม เบิ่งแหน่จ้า กินใบล่างมันก่อนแหมพี่น้องนี่ เก็บใบล่างมันก่อน เห็นบ่นั่น เนี่ย เนี่ย มันก็สิได้กินโดนโดนเด้จ้า เบิ่งแหน่ ประหยัดเงินซื้อผักไปตั้งหลายเลย เบิ่งแหน่นั่น ผักบุ้งกำลังใหญ่ เห็นบ่นั่น ผักบุ้งก็งามจ้า เห็นบ่ เดี๋ยวยายอ่อนพาเบิ่งอันนี้เด้อ ผักคะน้ากับบักพริกเด้อ มันดอกไม้พุ้นนะ ดอกไม้ก็สวยเด้อจ้า พุ้นนะ เห็นบ่ พุ้นนะ ดอกไม้ ดอกไม้ยายอ่อน นี่ นี่ อันนี้หอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ บักไฟ อันใบเลื่อยแม่นบ่ ผักชีใบเลื่อย เนี่ย นี่ ผักคะน้าจ้า เห็นแต่ย้านหนอนมาลงอยู่ ใบคือหยิกๆ บุพี่น้อง เนี่ย ใบเพิ่นหยิกแหม เฮ็ดจั่งใดหึ มันสิแก่แล้วเด้นี่ ต้องเด็ดไปกินได้เลยเนาะนี่ นี่ นี่จ้า งามๆ เห็นบ่ บักพริก บักพริกกะดกเด้จ้า หน่วยใหญ่แล้วก็มีสองหน่วยนี่บ่ นี่หน่วยใหญ่ๆ สองหน่วยพี่น้อง กำลังเป็นดอก อันนี้ นี่ อันนี้ก็หน่วยใหญ่แล้วจ้ะ เห็นบ่ อันนี้บักพริกขี้หนูจ้ะ พริกขี้หนู เนี่ย เป็นหน่วยละ พริกขี้หนูจ้า ต้นงามงามในพริกขี้หนูพุ้นนะ บักสูงหนึ่ง ยายอ่อนเอาไม้มาสักไว้ย้านลมพัด อันนี้ก็ดอกกุหลาบเบิ่งแหน่ บานเพอเวอร์อยู่ใหญ่ๆ พุ้นนะ ใหญ่คักจ้ะ ดอกกุหลาบ อันนั้นเริ่มเหี่ยวแล้วจ้ะ ดอกกุหลาบน้อย